ครับ สวัสดีครับ พบกับ Gus Station นะครับ วันนี้ก็ เป็นช่วงนี้ก็เป็นสิวบ่อยๆนะครับ ก็เลยจะมาทำยาแต้มสิวกันนะครับ แค่ทำให้ดูนะครับ ไม่ได้สอนแค่อยากทำเฉยๆครับผมเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่จัดการสิวเลยก็คือ tea tree oil นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อชาออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จัดการสิวนะครับ แล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัสครับ ช่วยในการฆ่าเชื้อแล้วก็กำจัดสิวเหมือนกันครับ น้ำมันลาเวนเดอร์นะครับ ลดการอักเสบแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้นะครับเป็นสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะครับ เป็นสารสกัดจากเปลือกมังคุดในเอทานอล 95% นะครับ ก็อันก็สกัดไว้นานแล้วเหมือนกันครับ ก็มีน้ำสะอาดครับ แล้วก็มีกลีเซอรินครับ เป็นตัวทำละลายนะครับ โพรพิลีนไกลคอลครับ แล้วก็มีแอลกอฮอล์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ <coughs> ภาชนะแก้วนะครับ แล้วก็ dropper syringe rod นะครับ แล้วก็อันนี้เราไม่มีกระบอกตวงครับ ก็ใช้เป็น syringe แทนก็ได้นะครับ ก็ภาชนะในการ บรรจุผลิตภัณฑ์ที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เป็นขวดลูกกลิ้งนะครับ เพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็มี สูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วย แอลกอฮอล์ก่อนนะครับ เราใช้แอลกอฮอล์ทั้งหมด เนี่ย 1 ml นะครับ คือเราจะให้แอลกอฮอล์ในสูตร เราทำทั้งหมด 20 ml ครับ เราจะให้แอลกอฮอล์ในสูตรเนี่ยมีทั้งหมด 5% นะครับ เราก็จะใส่แอลกอฮอล์ก่อน แอลกอฮอล์ประมาณ 1 ml นะครับ ใช้ dropper กะเอาก็ได้ฮะ สูตรนี้ก็จะแบบไม่ได้เอาเป๊ะอะไรมากมายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะอะไรมากมาย ก็ประมาณ 20 หยด ที่ใส่แอลกอฮอล์ลงมาก่อนนะครับ เพื่อมาละลายพวก น้ำมันหอมระเหยนะครับเดี๋ยวเราใส่ solvent ก่อนดีกว่า โพรพิลีนไกลคอลนะครับ 5% นะครับ ก็ดูดมาเลย 1 ml 1 ml กลีเซอรินนะครับ 1 ml ครับ พวกนี้จะเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ เป็นตัวทำละลายครับ ครับหลังจากใส่โพรพิลีนไกลคอลนะครับ แอลกอฮอล์แล้วก็กลีเซอรินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วครับ คนให้เข้ากันแล้วนะครับก็เติมนี่ครับสารสกัด ที่เราทำไว้เตรียมไว้นะครับสารสกัดนี่ครับเราจะใช้แค่ 1% นะครับสารสกัดจากเปลือกมังคุด 1% นะครับก็จำนวน4หยดครับ 1 2 3 4นะครับ จากนั้นก็เป็น T3 นะครับหรือชาออสเตรเลียนะครับจำนวนเราจะใช้เป็น 1% เหมือนกันนะครับก็คือจำนวน 4 หยดนะครับ 1 2 3 4 นะครับ อย่าใช้เยอะหรืออย่าใช้เกินนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเปอร์เซ็นต์ที่มากเกินไปนะครับเขาจะทำให้เกิดการระคายเคืองนะครับ ก็ลาเวนเดอร์นะครับตามสูตร2หยดนะครับ 1 2 ยูคาลิปตัสนะครับ 0.5% เหมือนลาเวนเดอร์นะครับ2หยด แต่นี้นะครับ dropper ปากค่อนข้างกว้างนะครับเราให้หยดเดียวก็พอนะครับ เรียบร้อยแล้วอันนี้เราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนผสมของน้ำนะครับ ไม่มีกระบอกตวงครับก็เลยใช้อันนี้ตวงเอานะครับเหลือน้ำทั้งหมดเนี่ย 16.4 ml นะครับเพื่อได้ 20 ml ได้ทีละ5นะ ได้ทีละ6ไว้ที่1นะครับ6 1 2ครับเป็น12 12อีก4อีก 4.4 นะครับ โอเคครับผม ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะดูขุ่นๆนิดนึงครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ ก็ทำการบรรจุใส่ขวดครับ ใช้อันนี้แล้วกัน สูตรนี้นะครับมีแอลกอฮอล์ในตำรับนะครับดังนั้นก็อาจจะไม่เหมาะกับผู้ที่ผิว แห้งแล้วก็แพ้ง่ายนะครับแล้วก็ เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ น้ำมันหอมระเหยก็ค่อนข้างสูงนะครับจึงควรระมัดระวังนะครับ ก็ใช้แต้มเฉพาะจุดนะครับก็คือ เฉพาะจุดที่ เป็นสิวนะครับ แล้วก็วิธีเก็บรักษานะครับเนื่องจากเราไม่ได้ใส่สารกันเสียใดๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะเก็บได้ประมาณ7วันนะครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเวลาทำเราก็ทำทีละน้อยนะครับทำทีละ10 ml 5 ml อะไรอย่างนี้นะครับก็แบ่งๆเพื่อนๆกันใช้ก็ได้นะครับวิธีใช้ก็สะดวกมาก นี่แค่นี้เอง วิธีใช้ก็คือเขย่านะครับแล้วก็ แต้มบริเวณที่เป็นสิวนะครับ บ่อยๆนะครับคือนึกขึ้นได้ก็แต้มนึกขึ้นได้ก็แต้มนะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้สิวเนี่ยยุบเร็วขึ้นนะครับขอบคุณครับ